ตัวนี้เป็นผ้าปาเต๊ะโบราณนะเป็นอินโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นงานนำเข้านะคะ ใครที่เคยใช้ตัวนี้จะรู้เลยว่าผ้าดีมากๆนะคะ ผ้าปาเต๊ะคือเป็นที่รู้กันว่ามันจะมีสองหน้านะคะ ก็คือถ้าพูดภาษาบ้านๆก็คือมีมีก้นนะคะ มีตูดนะนี่คือถ้าภาษาบ้านๆคือตรงนี้เป็นตูดมันนะคะ เป็นก้นมันนะ อ่า แล้วก็มันจะมีด้านตัวผ้านะคะ ผ้าตัวนี้ เนื้อจะดีมากๆปาเต๊ะอินโดเนื้อหนึ่งเนื้อพิเศษนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นลายเล็กๆนะคะ ใครที่เคยใส่ผ้าตัวนี้สั่งได้เลยนะ งานเข้ามาแล้วนะคะ ลายสวยมากๆนะคะ ดูค่ะ ตัวนี้เป็นถ้าใครสั่งนะคะ ขอให้สั่งเป็นสีฟ้าเข้มนะคะ ผ้าตัวนี้เนื้อจะละเอียดนะ เนื้อไม่หยาบนะคะ แล้วใส่สบายมากๆ ถ้าใครซื้อฝากคุณแม่ซื้อฝากคุณย่าคุณยายหรือว่าซื้อใช้เองนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนมากลูกค้าก็จะใส่ปาเต๊ะกันเยอะ ตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ สั่งได้เลย สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วเนื้อดีนะคะ เนื้อละเอียดจริงๆค่ะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เนื้อละเอียดมาก สีต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวนะ ผ้ามันจะสีไม่ฉูดฉาดนะคะ จ้ะ สวยมากดูค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะ ถ้าสั่งเป็นสีเขียวนะ ตรงนี้จะเป็นก้นมันนะ ค่ะ คือผ้าตัวนี้นี่ เกิดมานี่คือแบบรุ่นคุณแม่ใส่อยู่แล้วนะคะ เป็นลายโบราณนะ มีมานานแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วงนะนะคะ จะเป็นออกสีน้ำตาลนะคะ แล้วตรงตัวผ้าตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ แต่ว่าสีไม่ฉูดฉาดเลยนะ สีสวยทุกผืนนะคะ ต่อไปเป็นสีดำนะคะ สวยทุกสีเลย บอกเลยผ้าตัวนี้สวยมากๆนะคะ แล้วนิ่มใส่สบายไม่ร้อนเลยแล้วนิ่มดูค่ะ ผ้ามันจะดีมากๆตัวนี้นะ คุ้มกับ ที่ซื้อไปอะค่ะ ใช้ได้นานนะคะ ใช้แล้วสีมันจะไม่ไปเลยผ้าตัวนี้สีจะดีมากๆค่ะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีแดงนะคะ สีแดงนะ ออกส้มนะคะ ตัวนี้นะ สวยทุกสีบอกเลยนะคะ ตัวนี้นะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผ้ากว้าง สอง เมตรนะคะ ใส่ตัวนี้บางคนนะคะ ถ้าแบบถ้าเป็นคนสมัยก่อนนะ คือถ้าเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ถ้าใครใส่ผ้าตัวนี้คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเงินหน่อย คือตัวที่ คนภาคใต้จะใส่อยู่บ้านก็จะผืนหนึ่งตัวที่ร้อยกว่าบาทนะคะ ถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ